เออเรื่องนี้แหละ
ไหวไหมนี่ไหวไหม
ฮะ
ไหวไหม
มันมันปวดเอวข้างหนึ่งแล้วมันปวดมากเลยเออแล้ว
ค่อยๆเดินไป
มันเดี๋ยวก่อนถอด เดี๋ยวก่อน อย่าชนกูนะ เดี๋ยวก่อน
มาอีกไหมพรุ่งนี้
ไม่มา เราก็คิดว่ามันโอเค
คิดจะว่าจะมาอีกไหม
เถอะไม่มาแล้ว เลิกมาแล้ว
เลิกมาแล้วเหรอ <laughs> หนูจะมาอีกอยู่นะ
เขาจะมาอุ้ยเขาจะมาให้เขารีบ
ให้มันพุ่งขึ้นเยอะๆนะจะมาอยู่
อย่าชนกูเด้อชนกูกูกลิ้งเลยแน่ๆเลย
Tak.
เอาดิ โอ้ โอ้ย
ที่นี่ไอซ์แลนด์ มาอีกแล้ว อันนี้ขากลับ
อือฮึ
ขึ้นตอนมาก็ขึ้นมาปีนขึ้นมาคานขึ้นมา ตอนลงก็คานลง
Your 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 charger is falling down from the.
วิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ ไหวไหมให้เข้าไปก่อน ให้เข้าไปก่อน
C'est pour éviter le.
นั่งซะแล้ว
โอเค sorry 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 แล้วรู้ว่า Yeah, I I can
ไม่ไหวซะแล้วนั่งซะแล้วพี่ดานั่งซะแล้ว
ฮะ Okay, you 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 go. Okay, this
You okay แต่ I ไม่โอเค
mm. You okay? I am okay. I just slowly go. Yeah.
I จะนั่งก่อนนะ
Mm-hmm.
You okay?
Yeah, yeah, yeah.
ขอไม้แกสักอัน
Oh, sorry. Are you okay? Yeah, yeah. I just slowly go. This okay. No problem. Thank you. Thank you.
เรียกกู้ภัยมาเร็ว เรียกเรียกชุกกบีมารับ
ฮะคุณบิ๊กเลยเหรอ
ต้องฮออย่างเดียวแล้วมาตรงนี้นะ
ใช่ คุณบิ๊กนะ นะคุณบิ๊ก โอ้
จราจรติดขัดเลย
อ่ะโอ้จราจรติดติดขัดคอยเยอะแน่ๆเลยนี่
ใช่ <laughs>
ยาวใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย จราจรติดขัด
ปีที่แล้วมันไม่ได้ทรหดป่านนี้นะหนทางอ่ะ
อ่ะ
มันยังไม่ได้ขรุขระแบบนี้เลย ให้เข้าไปก่อนพี่ดา
Okay, wait, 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 wait. I see, I see. Okay, go, go. Okay, sorry. โอ้โอ้โอ้ อ่ะ ไหนอ่ะอ้าว
ไปเลย
คิดว่า
<laughs> นู้นนี่แหละ
จราจร
รอต้อนพี่ดาอยู่นี่
อีกเรื่องมันไปทางไหนผม
มันก็ไปทางนี้แหละ
ตัวเล็กมันเดินง่ายเนาะ
อืม
เราตัวใหญ่
ตัวเล็ก
อืม กลัวแล้ว
สงสัยต้องเรียกชักกบี้แน่ๆเลย
อ้วน สองปีที่แล้วไม่อ้วนเดินง่าย มาปีนี้ฉัน อ๋อ
เรียกรถพยาบาลมาเอา หน่วยกู้ภัยอยู่ไหน
ไปได้เลย
รับพี่ดาน้อย